สวัสดีค่ะนบนค่ะ
สวัสดีค่ะน้าบน
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนบนนบนเพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นงูเนาะนบน
ค่ะ
อืมไปไปเก็บเห็ดฝันเห็นงู
ค่ะ
กำลังเคลียร์เห็ดเห็ดเพาะก็ได้หลายคือจังได้ยินเสียงแขกแขกไปข้างหลังบานงูสองตัวมันพันกันลุ่มลุ่มมา
เกี่ยวกันมาเลย
เออเกี่ยวกันมาแต่บ่หูว่างูหยังมันเป็นสีดำๆนะ
ค่ะ
มาพอโวคือทางหน้าก็ตีนเหยียบลัดโลดถือทั้งสองบ่ดีนเด้บ่ดีนบ่หยังอยู่ซื่อๆอยู่
เหยียบหมองใดมัน
เหยียบถือข้อบ่ทั้งสอง
โอ้ อู้ แม่นแรงเนาะถืกคอทั้งสองเลย
อืม ถือข้อทั้งสองบ่ตีงเอ้างูตายบ่บาดนี้ก็เลยเอาตีนออกเอาตีนออกตัวหนึ่งตัวหนึ่งถอยออก ถอยออกออกไปบาดก็ไปโยกหัวอยู่อยู่ข้างๆตัวนั้นกำลังสินี่เหยียบไปอีกย่านมันหนีเบิดนะ
ค่ะ
เหยียบไว้บาดนี้ก็เลยพอสิเอามีดฟันพอสิเอามีดฟันบาดนี้ตัวนั้นก็เลื่อยเข้ามาหาหาอีกเลื่อยเข้ามาหาหมู่มันตัวนั้นตัวมันออกไปนะ
อืม
อ้าวมันก็เป็นแนวนี้งูอยู่ว่ะ
ว่าสิยืกมีดฟัน
อืมว่าสิฟันตัวตัวเหยียบไว้มันตัวตัวมันออกไปมันมันก็ไปเลื่อยกลับเข้ามาหาบาด
บ่ได้ฟันซ้ำเลื่อยเข้ามาอีก
เออว่าสิฟันตัวอยู่ตัวเหยียบไว้ยามมันหนีเบิดนะตัวนั้นพอเลื่อยมามามาปัดเอาหัวมาก่ายตีนบาด
โอ
ก่ายอยู่ตรงเทิงตัวหนึงเหยียบข้อไปทางหลุมอ้าวมันเป็นงูอันนี้เด้องูผีบ่วะ
้ ค่ะ เว้าง่ายง่ายคือหลุดออกไปตัวหนึ่ง
เออหลุดออกไปตัวหนึ่งตัวหนึ่งเหยียบไว้
น้าบนบาดนี้ก็สิฟันหัวตัวที่เหยียบอยู่นั่น
เออยามนี้
แต่ว่าตัวนั้นเห็น เห็นน้าบนสิฟันหัวหมู่แล้วเลี้ยวหลบมา
เออ เลี้ยวเล็กมาบานเอาหัวมาก่ายไว้ในในตีน
โอ้ ก่ายไว้ตีนน้าบนเลย
อืม บานสิฟันฟันจังไดล่ะบาดนี้ตีนเจ้าของก็อยู่
ฟันตีนเจ้าของก็สิขาด
<laughs> ตีนเจ้าของก็ตีนเพราะตีน
บ่กล้าฟันเลย
บ่กล้าฟันบาดนี้ก็เลยวางมีดลงบาดก็เลยเอาถอยตีนออกทั้งสองอันถอยตีนออกจนมันก็เลื่อยเลื่อยลงไปหาหมู่มัน
ค่ะ
บาดก็เกี่ยวกันลุบอุ่มลุบอุ่มให้เบิ่ง
เกี่ยวให้เบิ่งเลยอืม
เอ้อืมเกี่ยวกันให้เบิ่ง สงสัยเป็นงูเจ้าที่
ค่ะ
คิดในความฝัน
แต่ว่าก็แปลกเดะเนาะป้าบน
ค่ะ
เพราะว่าปกติคันเลื้อยมานี่ คันงูจั่งหนึ่งนี่เลื้อยมาเห็นสิฟันหัวหมู่มันแล้วแม่นบ่ เลื้อยมานี่เป็นหยังคือสิต้องเอาคอมาก่าย
อืม มันก่ายตีนไว้
ตีนน้าบน
อืม
เมื่อ
ปกติต้องกัดแม่นบ่
อืมกัดนี่บัดสิสิฟันก็ฟันบ่ได้ที่มันคาตีนเจ้าของ
แต่นี่บ่กัด โอ
เป็นงูเจ้าที่ที่ละบนบา
้ ค่ะ
สงสัยงูเจ้าที่ว่า
แม่นแท้ล่ะเนาะน้า
คิด
เพราะว่าถ้าบ่เลื่อยมาก็สิฟันคอตัว
บนเนาะ
ฟันฟันตัวตัวเหยียบไว้
ตัวเหยียบไว้
ค่ะ
อืม
ก็เลยขวางไว้เลย
ย้านหมู่ตายเหมือนว่าสิมาซอยกัน
อืม
ค่ะ
แม่นบ่นะบนคิดคิดแนวนี้บ่
ก็เลย อืมสงสัยอืมคิดแล้วเลยก็เลยว่า
เป็นความฝันที่แปลกเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้งูเจ้าที่ว่าอ้าถ้างูเจ้าที่อั่น อันเฮ็ดคือเลขให้เบิ่งนี่นะว่า
ในความฝันนั่นบ่น้าบน
ในความฝันนั่นน่ะ
อืม
ไปนั่นคือจั่งไปดอนเจ้าปู่นี่เดะจักมันเจ้าปู่บ้านไหนมีแต่กกยางใหญ่
อืม
ค่ะ
ๆบ้านก็ไปเกี่ยวกันอุ้มบ่เห็นบ่เห็นเป็นตัวเลขดอกพันกันละมุมละมุมอยู่เอ๊ะบ้านนี้เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือเลขห้าคือเลขเจ็ดเลขอันนี้ไปจังซี่นะ
ค่ะ
เบิ่งมันเกี่ยวกันพันกันไปพันกันมานะโอ้ยแต่เนี่ยนี่เกี่ยวกันได้เด้อว่าเว้ากันนะ
เว้าให้งู
อืมเว้าเว้ากับงูเนาะ
ค่ะ
เกี่ยวกันได้ว่าแล้วออกจากกันห่างห่างออกจากกันยกหัวพะวหันหน้ามาเฮาบ้านนี้ก็เลยว่าอันอันนี้เป็นงูอีปูว่าว่ะอีปูขอเห็ดได้เด้อว่ะก็เลยบัดนี้ก็ไปหยิบกระตากับมีดเนาะก็งูก็ปล่อยไปหั่นล่ะก็ไปเก็บเห็ดง่วงมาบ่เห็นซ้ำ
บ่เห็นงู
อืมบ่เห็นประตูเลยโอ้ยแสดงว่าเจ้าอันดอนเจ้าปู่แล้วนี่แสดงนี่ว่าแม่น
ค่ะ
แม่นดอนเจ้าปู่กับพี่ภาษาเก่าว่ะ
เป็นเป็นเป็นงูเจ้าที่เนาะ
อืมงูเจ้าที่
เพราะว่าเพิ่นได้เอาหัวมากายสิขาสิขาตัวหนึงแล้วสิฟันสิฟันเนาะนะบนเนาะ
อืม อืมอืมว่าสิฟันฟันตัวเหยียบไว้
ตัวนี้นั่นลบมาเอาหัวมากายตีน
เออต้นอืมเอาหัวมาก่ายตีนไว้บาดพอดีถ้าเป็นฟันก็ขาดทั้งตีนทั้งงูนะ
ค่ะ
ก็เลยบ่กล้า
บ่ก็บ่ฟันก็วางมีดลงวางมีดลงแล้วก็ถอยตีนขึ้นนะยกตีนขึ้นมันก็เลื่อยมาหากันเฮียกันลงซ่อง
ค่ะ
ว่าเฮ็ดให้เป็นเลขให้เบิ่งแล้วก็คือจังจังได๋ดอกพันกันพันไปพันมาแนมเบิ่งนะแนมเบิ่งคือจังเลขห้าก็คือคือจังเลขเจ็ดคือจังอันนี้โอ้จะแนวเตียวก็ได้บ่
ค่ะ
ว่าพ่อตะไว้นั่นแหละห่างออกจากกันเฮียกันลงซ่อง
ถอยออกจากกันเลย
เออเนี่ยยกหัวมาใส่เฮาสองทั้งสอง
ค่ะ
โอ้ทางงูอีปูขอเฮ็ดได้เด้ออีปูเอ้ยว่าเว้านำ
ก็เลยปล่อยเพิ่นไว้หั่น
มันก็ปล่อยไปก็งวกไปเอาก็พายกระตาเก็บเห็ดบาด
ได้บ่เฮ็ด
โอ้ยได้จนเต็มกระตาพุ่นจนเหลือคือจังได้แก้เสื้อเสื้อ
อื มค่ะ
งูเจ้าที่แท้เนาะ
แขนยาวผูก ผูกผูกแขนนะผูกแขนเก็บเห็ดใส่
ค่ะ โอ
ค่ะ
อื้ ม
ค่ะ บาดนี้ตัวเลขนี่เป็นจั่งใดน้าบน สิเอาเป็นตัวใด
ถ้ามันเป็นเตียวนั่นบ่คือคือเห็นมันว่าอันเพิ่นเกี่ยวกันนั่นบ่ห้าเจ็ดเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ด
อืมพองูสองตัวงูเป็นเจ็ด
ห้า ห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
นะบนนี่ตีงูเป็นเจ็ด
อืมตีงูเป็นเจ็ด
หานี่ก็
ตีน
ตีนหา
อืมตีนเหยียบไว้
ค่ะ
เพราะว่างูสองตัวน่ะบนตีเป็นเจ็ด
อืม
ก็เลยคิดว่าห้าเจ็ดเจ็ด
อืม อืมห้าเจ็ดเจ็ดหรือสิ
บ้านนี้เพิ่นเกี่ยวให้เบิ่งนี่คือคือจังเลขห้าคือจังเลขเจ็ด
คือจังเลขห้าคือจังเลขเจ็ดจังซี่นะมัน
อื
โอ
ม
คลับคล้ายคลับค้ลานะก็เลยว่าจังสิเตียวก็ได้ว่า
ค่ะ ห้าเจ็ดเจ็ด
เพราะเพราะเพราะเว้าแนวนั้นบัดมายืนเรียงกันอัน
ห่างออกจากกันเลย
อืมลองส่องแนมหน้ามาหาเรา
อ๋อ
แค่
แสดงว่าหันมาแนมหน้าน้าบนนี่อาจเพิ่นเพิ่นอาจจะสื่อสารแนวอื่นก็ได้ว่าแม่นแล้วประมาณนี้บ่จักเนาะ
อืม อือสิ
เพราะว่าจ้องหน้าเว้าถูกแล้วตัวนี้อาจจะ
เขาสิเดาความคิดเราบ่จักคือ
ค่ะค่ะ
ประมาณนี้บ่จักเนาะน้าบนเนาะ
ค่ะ
สงสัยอยู่
ค่ะ
แต่มันตีนั่นบ่ห้าเจ็ดเจ็ดนั่นนะ
ค่ะ
ห้าเจ็ด
เลข
ห้าเจ็ดเจ็ดเนาะ
เจ็ดเนาะ
อืม
แต่ว่าจั่งใดก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาเนาะ
อืมพิจารณาเบิ่ง
นี่ก็เป็นความฝันของน้าบนน้าบนนี่เพิ่นก็ฝันแม่นค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเหยียบเหยียบทีเดียวถูกสองนี่มันก็อืมแน่นอนอยู่แล้วเจ็ดเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
เหยียบไว้เลย
เหยียบทั้งสอง
อือ อืมเหยียบเหยียบทีเดียวถูกสองตัว
ค่ะ
ห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
นะ
แต่ว่าเหยียบ
อายุ
เหยียบไว้แล้ว
อืม
ตัวหนึ่งรวยออกไป
โอ้ลอยออกไปบัด
พอสิฟันอีกตัวหนึ่งรวยมาทับตีนน่ะบนอีก
อืมอืมอืมมามาไกลเทิง
เหมือนมาซอยกันเนาะ
อืมคือจั่งสิ
ตัวหนึ่งอยู่ทางล่าง
ได้
ตัวหนึ่งอยู่บนตีนห้าเจ็ดห้าก็ได้
ตัวหนึ่งอยู่เทิง อืม
วนเอาในนี้ละเนาะ
อืมวนเอาในนี่แหละ
ค่ะหมุนเอาอยู่ค่ะ
เอิ้นเจ็ดห้าเจ็ดเอิ้นเจ็ดห้าเจ็ดไปจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดห้าเจ็ด
แต่ว่าเจ็ดเจ็ดนี่แน่นอนครับ
อื
ตีตีได้
ม
มักแห้งแม่นบ่
ตีได้ เพราะว่ามันตีได้นะงูสองตัว
เจ็ดเจ็ดนี่มัก
ค่ะ
อืมคิดคิดอยู่
อาจจะมาเบิ่นคือเก่าบ่นะบน
สงสัยอยู่
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนอายุนะบนนี่ก็คือเท่าที่จำได้ก็ห้าสิบ
สามจะห้าสิบสี่นี่ล่ะ
ห้าสิบสามอย่างห้าสิบ
ค่ะ
อืม
สี่เนาะคัน เอฟ ซี มัก
ก็ให้เพิ่น
เลขอายุนะบนเนาะ
เนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใกล้ๆมื้อจั่งมาลองอีกเบิ่งมูลค่ามันนั่น
อืมเพื่อมีความฝันเคลื่อนไหวแนวใดเนาะนะบนเนาะหรือว่า
อืม
ค่ะ
ตัวเลขมันสิอยู่ไปตัวใดแต่ว่าความฝันตัวนี้นี่ถือว่าเป็นฝันดีเด้เนาะ
อืม
ค่ะห้าเจ็ดเจ็ด
งูเจ้าที่มาให้โชคซะเนาะนะบนเนาะ
อืม สงสัยอยู่
ค่ะ
ไปเก็บเห็ดก็ได้หลายหลาย
ค่ะ
พอจะขอเพิ่นเฮ็ดได้เต็มกระตาเนาะ
โอ้ย จนเต็มกระตายจนแก้เสื้อขอดเสื้อ
อืม
ผูกแขนใส่เอาเลย
ค่ะเรื่องราวความฝันของน้าบนก็มีส่ำนี้เนาะน้าบนเนาะ
เออ มีส่ำนั้นล่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันแล้วก็ตัวเลขเนาะน้าบนเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มา
สรุปตัวเลขของหน้าบนเนาะค่ะ ตัวเลขของหน้าบนค่ะห้าเจ็ดเจ็ดค่ะห้าเจ็ดเจ็ดหน้าบนเพิ่นฝันเห็นงูสองตัวค่ะ งูสองตัวหน้าบนเอาตีนเหยียบไว้ค่ะ แต่ว่าหน้าบนว่าสิขาแต่ว่าตัวหนึ่งรวยหนี้ค่ะรวยหนี้มากายตีนหน้าบนหน้าบนกะบ่กล้าเฮ็ดจังไรให้เพิ่นเป็นงูเจ้าที่นะบนเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เลยว่าให้งูรวยเป็นตัวเลขให้ให้เบิ่งแน่เพิ่นว่าค่ะเพิ่นขอค่ะ เบิ่งจังหนึ่งเหมือนห้า เบิ่งจังหนึ่งเหมือนเจ็ดค่ะ งูสองตัวนะบนตีเป็น เจ็ดเจ็ดเพิ่นเอาห้าเข้าค่ะ ห้าก็คือตีนค่ะ ห้าเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของนาบนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ